ก็พูดถึง บี บีก็พูดโอ้ย เขาก็รักของเขาแหละ เขาไม่รักเขาไม่ตัดสินใจมาแต่งงานกันหรอกพี่น้องเอ้ย แต่บางอย่างมันก็ไม่เข้าใจกัน คนมันแต่ละวันมันความคิดไม่เหมือนกัน อีกคนนึงก็คิดแต่เรื่องงาน อีกคนนึงก็คิดแต่เรื่อง ส่วนตัว อีกคนนึงก็คิดแต่เรื่อง คนทั่วไปรอบข้างอย่างเงี้ย มันสามารถคิดได้และใจฟุ้งซ่าน ถ้าสติไม่ดีจริงๆนะพี่น้อง ถ้าไม่ตั้งสติดีๆ ยึดถือเอาว่า ยังไงก็ช่าง ไม่สนใจคนอื่นละ เอาครอบครัวดีกว่า อย่างเงี้ย ก็โอเคร้อยทั้งร้อย แต่ว่าเนี่ยแหละ มันจะมีรสชาติของชีวิต ดีหลายกับบ่ดีพี่น้อง ดีหลายบ่ดีเด้ ข้อยบอกให้ หลานนอนกินนมอยู่นอนค่ะ นี่ส่องกล้องไปเห็นบีนอนอยู่ข้างในบ้าน นั่นๆๆ ข้อยส่องกล้องไปอยู่ มันผ่านกระจก คันเบิ่งดีมันก็จะเห็นอยู่ ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ เข้าใจ เข้าใจทุกคนที่เป็นห่วงลูก เขาไม่ให้เขา เลิกกันนะคะ มันไม่ได้เลิกง่ายๆหรอกค่ะ เพราะว่ามันมีโซ่คล้องคอแล้วสองเส้นเนี่ย คือโซ่ใหญ่เลย มันก็จะเป็นความคิดของเขาบาง เหมือนเฮานี่แหละพี่น้อง ข่อยนี่ เอาสมมุติว่าข่อยนี่สิไปดำนานี่ ไปเฮ็ดนากับผัวนี่ กับนี่ แล้วทีนี้ <coughs> มัน ข่อยสิไปเฮ็ดไร่นี่ ความคิดของข่อย ข่อยสิไปเฮ็ดนาไร่นี่ แต่ว่าผัวข่อยสิไปเฮ็ดอีกไร่นาไร่หนึ่ง เฮาอยู่กับไร่กับนานี่ ข่อยสิเว้าเรื่องนี้แล้วเนาะ เพราะว่าข่อยบ่รู้เรื่องอื่น แล้วทีนี้ความคิดสองคนระหว่างเนี่ย มันก็ยังขัดแย้งกันนั่นว่าผัวเมีย นั่งกินข้าวอยู่นำกัน ผิดกันซ้ำ ข่อยอยากเฮ็ดไร่นี่ เจ้าอยากเฮ็ดไร่นี่ จั่งซี้แหม นั่นแหละ มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ว่าต่างคนใจเย็นลง มันก็ พอทำไปแล้ว มันก็รู้ว่า ทำ กูจะเฮ็ด ถ้ากูจะไปเฮ็ดนำผัว กูย้านผัวได้ใจจั่งซี้นะ โอ้ย กูสิเฮ็ดของกูไร่เนี่ย เอาไปมาเฮ็ดคนละไร่เด้ผัวเมีย เฮ็ดคนละอย่าง ก็เสร็จเหมือนกัน พร้อมๆ กัน แล้วมันก็ดีกันเหมือนเดิมนี่แหม จั่งซี้แหมพี่น้อง กำลังใจทั้งสองคนนะคะ ไม่เป็นไร ลิ้นกับฟันพี่น้อง เด้อ ข่อยเว้าบ่เซาเทื่อนี่ล่ะ ยายแต๋นเจ้าก็มีรายได้นำหลานจริงๆ แหละ ความเป็นจริงจ้ะ เป็นเงินล้านแล้ว ยายเอ้ย เอา ข่อยเฮ็ดแหม ข่อยเฮ็ดข่อยก็ได้แหม อันยายชื่อว่าหยังนี่ วรรัตยาอะไรนี่ เดี๋ยวเด้อ แล้วมาทำเครื่องอันนี้โกรธ เอา ข้อยแล้วโกหกที่ไหนล่ะ มันก็ความจริงเด้ล่ะ ข้อยก็ได้สิ ข้อยไม่ทำข้อยก็ไม่ได้ ข้อยนั่งอยู่ซื่อข้อยสิได้หยังพี่น้อง เออ เนี่ย วอ อะไรเนี่ย WORAKANYA ถูกต้องค่ะ คุณจ๋า ข้อยก็มีรายได้ แล้วข้อยจะไปให้ใครรู้ ข้อยจะไปบอกคนประกาศเหรอคะ ข้อยไม่ใช่คนที่จะไปบอกคนอย่างนั้นนะคะ